สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆบ้าง ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับนู๋น้ำด้วยนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นะคะ และอีกคู่หนึ่งซึ่งเป็นคู่ที่ 2 ที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่เลสเตอร์ซิตี้นะคะ พบกับบราก้าค่ะ เลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดพวกเขารั้งอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในขณะนี้นะคะ ด้วยผลงานจากการลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 7 นัดนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมด 5 นัดค่ะ และแพ้ไป 2 นัดนะคะ เก็บไปได้ 15 แต้ม ซึ่งฟอร์มในลีกนัดล่าสุดบุกไปชนะเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ 1-4 ค่ะ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะผู้มาเยือนไปได้ 2 เกม และแพ้ไป 3 เกมค่ะ ซึ่งเป็นผลงานในบ้านที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะคะ และมาทางด้านของฝั่งบราก้าค่ะ ผลงานโดยรวมในลีกตอนนี้นะคะ หลังจากลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 6 นัดนะคะ พวกเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 4 นัดค่ะ และแพ้ไป 2 นัดนะคะ เก็บไปได้ 12 แต้ม รั้งอันดับที่ 3 ของโปรตุเกสปรีไมลาลิก้าอยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมา พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนอย่างฟามาริเคาด้วยสกอร์ 1-0 ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยนอกบ้านไปได้ทั้งหมด 3 เกม และแพ้ไป 2 เกมค่ะ ถือเป็นผลงานนอกบ้านที่ถือว่าดีอยู่นะคะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่เลสเตอร์ซิตี้ต่อครึ่งลูกนะคะ หลังจากลงแข่งมาแล้วทั้งหมด 2 นัด ทั้ง 2 ทีมก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งคู่นะคะ แต่ถ้าวัดกันจากที่นักเตะแล้วและความได้เปรียบเสียเปรียบของเลสเตอร์นะคะ ที่พวกเขาได้เล่นในบ้านตัวเองนะคะทำให้เกมนี้ด้วยเรทราคาที่เปิดมาเพียงแค่ชนะก็เพียงพอแล้ว นู๋น้ำจึงคิดว่าเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านน่าจะมีทีเด็ดมากพอที่จะเอาชนะและเก็บแต้มจากผู้มาเยือนไปได้นะคะ เกมนี้นะคะ นู๋น้ำจึงขอฟันธงไปที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ค่ะเพื่อนๆ และก่อนจะจบคลิปกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ LINE @vipbiz789 นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่ในวันนี้นะคะ และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมา เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรี 100% เลยค่ะ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะคะ หรืออยากได้ทีเด็ดบอล VIP นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ID นู๋น้ำ_789 นะคะ หรือทาง Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ